เพราะธรรมชาติของคนเราเมื่อวัยเปลี่ยน อายุเพิ่มขึ้น ความเสื่อมของร่างกายก็ย่อมตามมา เวชศาสตร์ชะลอวัย หรือ Anti-Aging จึงเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพที่ตอบโจทย์กับคนทุกช่วงวัย โดยเฉพาะผู้สูงอายุ วันนี้เราจะมารู้จักกับผลิตภัณฑ์ชะลอวัยภายในโครงการ หกสิบ plus กัน
สวัสดีค่ะ พี่ยุจาก Chommpinn เองค่ะ เราส่งความสุขและดูแลสุขภาพผ่านกลิ่นบำบัดค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะ กลิ่นบำบัดต้องเป็นกลิ่นที่มาจากพืชเท่านั้นที่เข้าไปช่วยเคมีในร่างกาย พวกนี้ก็จะเป็นพวกน้ำมันหอมระเหยนะคะ ซึ่งเราเอาไปใส่ในเครื่องกระจายกลิ่น ครีมอาบน้ำ น้ำมันบำรุงผิวตัวได้ น้ำมันหอมระเหย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราหยุดหายใจไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องหายใจสิ่งดีๆเข้าร่างกายเราด้วย กลิ่นพวกนี้ค่ะ เข้าไปในร่างกายแล้วก็ทำงานยังไง เขาขึ้นข้างบนแล้วก็ลงข้างล่าง คือเข้าไปทำงานกับระบบส่วนกลางของสมองที่ควบคุมอารมณ์และความรู้สึก ลงไปข้างล่างก็ลงไปพร้อมกับลมหายใจของเรา หมุนเวียนทั่วร่างกาย สร้างความสมดุลของอารมณ์ ผ่อนคลายความเครียด ช่วยฆ่าเชื้อโรคทางเดินหายใจ สิ่งเหล่านี้ค่ะ เราก็ได้เอามาทำเป็น Daily Use เราเริ่มแต่ตอนเช้ามาเลยค่ะเราอาบน้ำแล้วเราก็สระผมด้วยยาสระผมที่มีน้ำมันหอมระเหยที่ช่วยในเรื่องลดการหลุดร่วง กระตุ้นการเติบโตของเส้นผม ทำให้เส้นผมสะอาด ต่อมาด้วยการบำรุงผิวหน้า ด้วยน้ำมัน Immortelle Booster เป็น โฟร์ in วัน ค่ะ ตัวเดียวแทน Night Day เซรั่มรอบดวงตา เสร็จปั๊บเราออกไปทำงานแนะนำค่ะ สเปรย์ฉีดแมสค่ะ สเปรย์ฉีดแมสของเราจะมีน้ำมันหอมระเหยที่ช่วยทางเดินหายใจ ทำให้หอมโล่งสดชื่นทำงานไปทั้งวันแล้วเริ่มเหนื่อย เรามีค่ะ สเปรย์หอมเย็น ช่วยทาถูนวด ทำให้ผ่อนคลายความเครียด ทาที่คอหน่อย มาดม เขาก็จะช่วย uplift แล้วก็ผ่อนคลายความเครียดเราในช่วงที่เราทำงาน พอกลับถึงบ้านเริ่มเหนื่อยเมื่อยล้าเดินทางมาทั้งวัน อาบน้ำเสร็จเรานวดน้ำมันสักนิด เพื่อช่วยให้ร่างกายเราผ่อนคลาย จนถึงตอนนอนค่ะ สเปรย์ฉีดหมอน Deep Sleep Pillow Mist ให้เราฉีด ซ้ายหนึ่งทีขวาหนึ่งที ข้างบนหนึ่งที บริเวณศีรษะของเราอะค่ะ หันซ้ายหันขวาก็จะยังคงได้กลิ่น เขาจะทำให้การนอนของเรามีคุณภาพมากขึ้น หลับลึกหลับสบายตื่นมาสดใส มาเผชิญกับวันใหม่ต่อไปค่ะ ของเราทั้งหมดเนี้ยเราคือสินค้าสร้างความสุขในชีวิตประจำวันค่ะ มีโอกาสยังไงให้ Chommpinn ดูแลนะคะ เราจะส่งความสุขไปกับกลิ่นบำบัดของเราค่ะ
น่าสนใจแบบนี้อยากช็อปกันแล้วใช่ไหมล่ะ ยังมีผลิตภัณฑ์ชะลอวัยที่น่าสนใจอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น body oil จากน้ำมันเมล็ดพืชแบบสกัดเย็น Therapeace ที่ผลิตจากน้ำมันเมล็ดพืชสกัดเย็น ร้อยเป เปอร์เซ็นต์ หรือ Thlos ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่สกัดจากน้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าว น้ำมันมะพร้าว และสมุนไพรไทยอีกมากมาย สินค้าที่น่าสนใจภายในโครงการ หกสิบ plus ยังมีอีกเพียบ รับชมข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ หกสิบ plus Thailand Facebook และ YouTube ของโครงการ หกสิบ plus อย่าลืมกดติดตามเพื่ออัปเดตข้อมูลดีๆ และสินค้าอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ